Understand นะลุยสำนึกกี่โมงคะ อีลุยทำงานกับเพื่อนสาวมาเป็น10 ปี ชีวิตยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แต่พอผู้ใหญ่บ้านเดินเข้ามาผลักดันชีวิต จากกระท่อมอยู่ปลายนาจนได้สร้างบ้านเป็นหลังรถอีก2 คันวัวอีกเป็นคอกอย่าลืมไปกราบตีนผู้ใหญ่บ้าน โพสต์ข่าวยังย้ำเตือนความหลัง เมื่อผู้ใหญ่บ้านเขาเคยโพสต์หลักฐานไว้กับเพื่อนลุยและบอกว่า เมื่อปีก่อนผมสอนทำ YouTube ปีนี้นางได้สร้างบ้านแล้วยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จ ใน YouTube หลักฐานมีตั้งแต่ปี 63 แล้วเพื่อนลุยจะสำนึกกี่โมงคะ เห็นบอกว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่เคยสอน ไม่เคยสำนึกเพราะสำนึกไม่ได้อยู่แล้วค่ะ คนพวกเดียวกันมันก็ต้องเหมือนกันคนลืมตีนขาเลยลุยก่อนปากก็เลยตาม ถ้าอีพังพังไปหามันทีไร อีพังพังจะปากแซบเป็นพิเศษกว่าปกติเลยนะเห็นหลายครั้งแล้วตอนจะตายต้อมน้อยอุ้มขี้อุ้มเยี่ยวลืมตาอ้าปากได้บอกขอแยกกันอยู่มีเหตุผลส่วนตัว แต่ตอนจะตายทำไมผู้ชายคนนั้นดูแลมันทุกอย่าง ลอกการบ้านแล้วก็สอบผ่านด้วยนะเอาง่ายๆ ฉันดูตอนนี้เลย ตั้งแต่บิ๊กเขาออกมาคนรอบข้างบิ๊กได้ดีทุกคนมองกันง่ายๆชัดๆหัดไปดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ใครเป็นผัว เรียกไข่พ่อเสี่ยวแต่ก่อนเนี่ย รักบิ๊กไม่ใช่หรอ อีเทยลุยนี่แหละทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกและก็ทำให้อีพังพังไม่เหลืออะไรเพราะเทยลุยชอบหาพลังบวกให้เพื่อนแสดงว่าผู้ใหญ่บ้านคือผู้มีพระคุณของลุยเนซี่ สอนให้ทำทุกคน แต่ เนรคุณทุกคนเหมือนกัน รู้ไม่หมดจริงๆตรงนั้นเป็นเถียงนาเก่าปลูกเห็ดฟางแค่รู้ว่าตอนยังไม่มีบ้านปลูกเห็ดฟางและให้แม่ช่วยทำพริกแจวเหนียวแจวบองตอนนั้นยายแบมก็ซื้อมากิน ตัวดีเลยนางคนนี้ไม่นึกถึงบุญคุณของเขา แล้วก็เวลาเพื่อนทำผิด ก็ไม่ห้ามปรามพอเกิดเรื่องเขาข้างเพื่อนชามไม่ลืมหูลืมตา นกสองหัวบัวลืมตีนว่าไม่ได้อู่ข้าวอู่น้ำไม่เลียจะเอาที่ไหนแดกถึงเพื่อนจะผิดยืนยันเข้าข้างเสมอ กรรมตามทันไม่ละครอบครัวก็เลิกละ ที่มันเลิกลากันกับต้อมน้อย เพราะตัวมันเองต้องการพลังบวกเหมือนเพื่อนหรือเปล่า มันบอกว่าถึงจุดอิ่มตัว มีเหตุผลส่วนตัว ก็แง่ล่ะอยากได้ผัวคนใหม่ง่าย แล้วพ่อลุยทำได้ มีอยู่มีกิน เหมือนเด็กคนนี้ ปกติคนไทยก็ชอบกราบผู้มีพระคุณนะคะ ไม่ใช่พ่อก็กราบได้ ถ้าคนนั้นทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาเรียกสามัญสำนึก ทางนี้ใครมีบุญคุณกราบหมดค่ะ ไม่ว่าจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าใครทำให้มีบุญคุณ มีกินมีใช้ เราก็ต้องสำนึก ไม่ใช่ทำตัวหยิ่งผยอง แล้วบอกที่ผ่านมาตัวเองเป็นคนซ้ำ เป็นคนสร้าง ทั้งที่ผู้ใหญ่บ้านเขาสอนให้มีกินมีใช้ มีรายได้ อันนี้เรื่องจริง ทำงานกับเพื่อนสาวมา10 ปี ก็มีชีวิต มีใช้ไปวันๆ พอมีผู้ใหญ่บ้านเข้ามา ได้ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน และแนะนำแนวทางทำมาหากินโน่นนี่นั่น ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไป แบบเห็นๆ สมัยก่อนพากันนอนเถียงนา ไม่มีอะไรน่าสนใจเหมือนสับตอนนี้ แต่ก่อนพากันรักผู้ใหญ่บ้าน จนจะหอมแก้มเลยนะ ลดความพิการ ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนตัวตั้งตัวตี สรรหารถตู้ สั่นเตียงนอนมาให้นอน เพื่อที่จะให้สะดวกสบาย ทำไมถึงลืมคำพูดตัวเองได้ถึงขนาดนี้ งงมาก คิดกันง่ายๆ เห็นกันจังๆ อยู่แล้วระดับวงใหญ่ๆทุกวันนี้ กลายเป็นแทบจะไม่มีงาน แทบจะออกไปแค่2คน แค่นั้น ต่างกับผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งไม่เคยมีวงมาก่อน ทุกวันนี้เป็นไง มดแดงก็ยังรู้จักโตเกียวมิวสิก งานเข้ารัวๆ รวยกันทุกคน แค่นี้ก็น่าจะพิสูจน์ได้ว่า ใครมันเก่งกว่ากันเนาะ คิดเอาเองง่ายๆ ไม่ต้องให้ใครอธิบาย ก็รู้เห็นจ้าๆ คนที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านมาจากฟินแลนด์ จะเห็นหมดความเจริญทุกอย่างของผู้ใหญ่บ้าน นำพามาให้เจริญขึ้นจริงๆ บ้านอย่างไม่มีอาศัย บ้านน้องสาว บิ๊กเขาก็เริ่มสร้างบ้านเล็กๆ เริ่มมีมากขึ้น เกือบทุกคนในวงนาง ชีวิตดีขึ้นช่วงที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าไป ผ่าทำช่องผ่าทำเพจ แต่ตอนนี้ชีวิตทุกคนบัดซบกันหมด ละเหเล่ร่อน ไปขายส้มตำข้างทาง เพราะวงไม่มีงาน บางคนก็ออกไปอยู่วงอื่น เพราะแบกคำว่าความฝันของหัวหน้าลงลวงไปไม่ไหว คำว่ารักองค์กรของหัวหน้า ตอนนี้วิ่งงานแต่กับผัวใหม่2คน ไม่สนใจลูกน้อง แล้วมึงว่าอนาคตคนในวงมันจะมีดีอยู่อีกไหม ถ้าใครติดตามก็จะรู้ ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านเขาอยู่ เขาไม่ออกไปรับงานกันสองคนนะ เขาจะเอาลูกน้องไปด้วย เขาจะให้ลูกน้องมีส่วนได้เงิน ในส่วนที่ทุกคนจะมาจ้างเขา แต่ตอนนี้ อีหัวหน้าที่มันบอกรักองค์กร มันไปแอบดักกินกันสองคนกับผัวใหม่ผัวเด็กลิเกแมงดา แล้วยังจะมาบอกว่ารักองค์กรอีกไหม ตอนอยากเลิกกับผัว มันก็ไล่พลังบวกไม่ได้ มันรักองค์กร แต่ตอนนี้มันไล่ลูกน้องตัวเองไปที่อื่นหมด เพราะมันอยู่กับผัวใหม่ ถ้านายไม่สอนในการทำคลิปทำช่อง จะมีเงินมีคนรู้จักและติดตามเยอะมากขนาดนี้เหรอ ลุยทำไมไม่เคยสำนึกบุญคุณ ที่ผู้ใหญ่บ้านทำให้เธอล่ะ เธอกลับไปเข้าข้างเพื่อน แนะนำเพื่อนทำในสิ่งที่ผิด มันสมควรแล้วหรือ ที่ทำให้ครอบครัวเขาต้องล่มสลายและแตกแยก แต่มันก็ดีเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งมันทำให้ผู้ใหญ่บ้าน เขามีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น เขามีโอกาสมากขึ้น ตั้งแต่ที่เขาเลิกกับมาลี เขาก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มมากขึ้นจริงๆ มันน่าสนับสนุนจริงๆนะสำหรับคนที่ซื่อสัตย์แต่ต้องโดนกระทำต้องถูกทำร้าย ถ้ามันจะจบแบบนี้ มันก็สมควรแล้ว และคนอย่างลุยกับมาลี มันไม่ควรที่จะสำนึกบุญคุณใครหรอก เพราะคนแบบนี้มันสำนึกไม่เป็น